สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคน มาจากมื้อนี้มาเฮ็ดน้ำพริกกินกันจ้าทุกคน น้ำพริกกินกับผักนะจ้ากับข้าวบ้านๆเฮ็ด <laughs> ตำน้ำพริกแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง ใส่พริกป่นนี่ใส่พริกป่น แล้วพริกป่นที่คั่วมาแล้วเนาะ แล้วก็ใส่หอมเผากระเทียมเผาจ้าใส่ลงไปแล้ว <laughs> จะตำปลาทูนะจ้า เฮ็ดกับข้าวง่ายๆจ้ะทุกคน มีผักพร้อมจ้ะผักเตรียมไว้เต็มมะเขือมะแข้งมีหมดจ้ะ ถั่วชะอม ผักแป้นจ้ะเอามาไว้กินกับน้ำพริก <laughs> พริกปลาทูปลาทูนะคะวันนี้ จ้า วันนี้จะป่นปลาทู <laughs> ใส่พริกใส่พริกขั่วเนาะใส่พริกแห้ง ใส่พริกป่นเนาะโอ้ย ปากกันเลย เดี๋ยวตำปลาทูใส่หอมใส่กระเทียมเผาจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆอย่างนี้ <laughs> ปลาทูตัวหนึ่ง ป่นแห้งๆกินจ้ะทุกคนกินกับข้าวเหนียวจ้านี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งไว้เต็มกล่องเลย แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไป <laughs> เดี๋ยวนะใส่พริกป่นกันจ้ะจากเผ็ดก็ใส่หลายๆจ้ะ ไหน เอาเผ็ดๆเนาะตำน้ำพริกบ่เผ็ดบ่แซ่บ ใส่พริกสองช้อนโต๊ะเลย ใครอยากกินเผ็ดส่ำใดก็ใส่ไปเด้อจ้ะ กับข้าวบ้านๆบ้านๆบ้านนอกจ้ะ อยู่บ้านนอกเฮ็ดกับข้าวกินสิล่ะจ้ะ บ่เรื่องหลาย <laughs> ทำง่ายๆกินง่ายๆกินแล้วก็ลงไร่ลงนาจ้ะทุกคนมาเด้อ แต่อยู่กรุงเทพนี่ก็ กินเหมือนกันทำกินเอง <laughs> กินกับข้าว บ้านๆเหมือนเดิมจ้ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นี่ จะป่นแบบนี้ใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะจ๊ะ แห้งๆจ้ะจะไม่เอา จะไม่เอาใส่น้ำข้น จะเอาแบบป่นแห้งๆข้าวเหนียวจ้ำ เดี๋ยวก็จะใส่ปลาร้าแม่อีพิมพ์ไปจ้ะทุกคน เดี๋ยวตำพริกกับปลาทูให้เข้ากันก่อนเนาะ กินกับข้าวเหนียว ทำกินง่ายๆ นี่จ้า ตำปลาพริกป่นหอมกระเทียมเผาเรียบร้อยเข้ากันดีๆแล้วก็ แห้งๆนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้านี่จ้ะ <laughs> ใส่น้ำปลาร้า แม่อีพิมพ์ เห็นไหมจ๊ะใส่ปลาร้าแม่อีพิมพ์รับรองแซ่บพี่น้องบ่ต้องเติมหยังหลาย ปลาร้าเข้มข้นอยู่แล้ว จะมีหลายสูตรเนาะ สูตรเข้มข้น สูตรไม่เข้มข้น อันนี้สูตรอะไรนะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ตำสักหน่อยให้เข้าเนื้อ <laughs> ให้เข้ากัน ยั่วยั่ว ป่นปลาแบบลาวๆจ้ะพี่น้องลาวสารคาม <laughs> มาเด้อผู้ใดอยาก อยู่บ้านเฮ็ดกินสิล่ะจ้ะง่ายๆ ลาวสารคามตำป่นปลาทู เห็นว่าจะง่ายๆได้ป่าเฮ็ดกับข้าว บ่ยากบ่เย็น ตำเข้ากันดีแล้วก็ซิมจักหน่อยหนึ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่แซ่บเราก็ปรุงเนาะ ปรุงนั่นปรุงนี่กินกับผักยังไดก็แซ่บจ้ะ ซิมจักหน่อยเนี่ย แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ชูรสจักหน่อย เพิ่นสิออกเค็มๆ <laughs> เค็มก็บ่เป็นหยังจ้ะ เรากินกับข้าวกินกับผัก แต่ว่าอย่ากินดูของเค็มนะจ๊ะเนาะ กินพอดีพองาม กินให้ได้ประโยชน์ ก็ต้องกินให้พอดี ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง <laughs> ถ้าผู้ใดอยากบีบบักนาวก็ได้เด้อจ้ะ ใส่บักนาวไปก็แซ่บเด้อ ใส่เปรี้ยวๆจักหน่อยหนึ่ง หรือว่าสิคนน้ำก็ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้ป้าจะเฮ็ดป่นแห้งๆกินเนาะ นี่จ้ะแล้วแล้วก็ควักใส่ถ้วยตัวนี้ นี่ล่ะจ้าแนวกินบ้านๆของป้า แจ่ว แจ่วปลาทู มาเด้อทุกคน กินนำกัน แล้วเราจะนี่ ข้าวจ้ำ ข้าวกับแจ่วปลาทู เอิ้นไปแจ่วก็ได้เนาะ <laughs> มืด มืดจะมืด เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ข้าว นึ่งไว้เต็มกล่องเพื่อ